สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Roblox และนี่คือช่อง Awake วันนี้เราจะรับบทเป็นคนขับแท็กซี่ใน map ที่มีชื่อว่า Taxiboss วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆ เป็ดๆ นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นหวัดนั่นเอง วันนี้เรารับภารกิจนะครับในการที่เป็นคนขับแท็กซี่ พาผู้โดยสารไปส่งยังที่หมายต่างๆ นี่เลย Taxiboss ถ้าใครอยากเล่นตามนะครับ เดี๋ยวจะแปะ map ไว้ให้ใต้ลิงก์แล้วกัน เริ่มเกมครับ สวัสดีครับพี่ นี่ เราเป็นไอ้หนุ่มหัวจุกคนนี้ ตอนนี้ก็วิ่งแจ้นออกไปก่อนเลยครับ อ่า เรียกรถเรามา บี เอ็ม ดับเบิลยู สีเหลือง จัดไปขึ้นรถ ตรงนี้มีอะไรวะเดี๋ยวนะ ลองกดดูก่อน ในร้านค้ามีอะไร เสียตังค์ล้วนๆ ไม่เอา ไปรับผู้โดยสารดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้คนแรก จัดก่อนเลย ประเดิมครับ นี่คือคิวแรกของวันนี้ หนึ่งจุดหก ขึ้นมาเลยพี่ สวัสดี จัสมิน เจดำ ดอท คอม เรานั่นเอง ไปไหน ไป Harbor View นะครับ โอเค เราก็ต้องไปตามที่หมายที่มันกำหนดนะครับ เหมือนเป็น quest แล้วก็ดูด้านบนขวามือนะครับ จะเป็นแผนที่ จะมีเส้นขาวๆบอกให้เราไปนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางก็จะมีสัญลักษณ์บอก โอเค ขับไปเรื่อยๆ จากตรงนี้ไปไกลเหมือนกัน เดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้ โอเค ฉีกทุกกฎการขับขี่นะครับ นี่ต้องบอกงี้เลยดีกว่า เพราะว่าวิ่งสวนเลนกันเละเทะ ถ้าเป็นกรุงเทพบอกได้เลยว่าณตอนนี้ น่าจะเรียบร้อยที่ด่านละอ้าวโอเค จุดหมายปลายทางครับ ในบล็อกสีเขียวตรงนั้น จอดในกล่องสีเขียว จัสมินบอก โอเค เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ต้องขยื่นหน่อยปะโอเค เรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับ จัดไป เหยื่อรายต่อไปจะเป็นใคร เดี๋ยวขับรถวนหาแป๊บหนึ่งก่อน วันนี้พี่ไม่รีบ ไม่ได้มีเติมแก๊สหรือส่งกะนะครับ โอเค ทางนี้ อ่า คนนี้นี่เอง ศูนย์จุดเก้า ใส่หมวกซะด้วย ขึ้นมาเลย พี่สิงโตนำโชค อะไรวันที่น่ารักที่จะนั่งแท็กซี่ ภาษาไทยอย่างห่วยนะครับ สำหรับ Roblox เขาต้องการไปที่โคโคนัทพาร์คนะครับ หรือสวนมะพร้าวนั่นเอง ตามเส้นทางไปแบบนี้ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ออน ตรงยาวครับ เห็นแล้วด้านขวามือ นี่ขับสวนเลนกันอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องมีกลับลงกลับรถแหละอะนึกอยากเลี้ยวตรงไหนก็เลี้ยว อ่า เรามาถึงแล้วนะครับ นี่คือสวนมะพร้าวของเขา มิเกล ขยับหน่อย โอเค เรียบร้อยไม่ไกลเกินไป ห้าสิบเอ็ดเหรียญ จัดไป มา เหยื่อรายต่อไป เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง ออกหากินครับตอนนี้ เป็นคนขับแท็กซี่ไปละตอนนี้ หาลำไพ่พิเศษ ข้างหน้าเป็นไง หนึ่งจุดสาม ดูทรง น่าจะพอไปได้ ขึ้นมาเลยกันแล้วลูกพี่ มา สวัสดี แมคเคนซี่นะครับ เขาจะไปไหน เซ็นทรัลซิตี้ รีบเลยจ้ะ ตอนนี้ระยะทางไกลพอสมควร แต่ขับไม่ยาก ซิ่งกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะมีเลี้ยวขวาด้านหน้า ตรงนี้แหละครับ โอ้โห แล้วก็เลี้ยวซ้ายที โอ้โห เฉี่ยวรถแบบนี้เลย ปาดแบบนี้ ปาดคนแบบนี้ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่อาจจะ อาจจะโดนให้รวยแล้วก็ได้ ขอให้รวย ฉลับซ้ายอีกนิดนึง แล้วก็โค้งขวาหักศอกไหม ต้องมีหักศอกด้วยแฮะ แถวๆนี้แหละ ปึ๊บ โอเค ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ค่อยๆจอด เรามาแล้ว จอดในช่องเขียว เรียบร้อย ได้มาอีก หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ แจ๋วเลยทีเดียว อ่าครับ ต่อไป โอ้ มีวงกลมสีแดงนะครับ มีปฏิบัติภารกิจนะครับ จะต้องพาคนไปโรงพยาบาล นี่เลย นี่หรือเปล่าต้องการไปโรงพยาบาล ถือเป็น quest นะครับ ทำภารกิจได้สำเร็จ ขึ้นมาสิ ไปเลยจ้า พาไปโรงพยาบาลก่อน ไม่รู้ตรงไหนกลับรถตรงนี้แหละ ถือว่าอุบัติเหตุแล้วกัน เหยียบให้มิด โอเค อ้าว เฮ้ย ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโห ถอย ถอยหลังกลางสี่แยก โคตรเท่ อ่า แล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะ โอ้โห รถติดกันน่าดู อะไรกันเนี่ย ตรงนี้เลย ปึ๊บ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า เรียบร้อยนะฮะ ยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ดูเหมือนเป็น quest สิ่งที่บอก เราต้องไปรับคนเพื่อมาส่งโรงพยาบาลอีก ตรงนี้เป็นไง โอ้โห มีตั้งหลายคนเลยเดียว อ่ะ เลือกสักคนแล้วกัน อ่ะ พี่ พี่ดำดีกว่า มา โอเค กลับ โอ้โห ชนรถอีกต่างหาก โอ้โห เคสนี้ประกันไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าจะโอเคนะ โอ้โห นี่มันรถแท็กซี่หรืออะไรเนี่ย อ่า เรียบร้อย หมดเวลา quest นะครับ ตอนนี้ก็ได้ตังค์มาทั้งหมด เบ็ดเสร็จตอนนี้ที่เรามีติดตัวอยู่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการออกรถใหม่ได้ โอเค ออกหากินกันต่อ รับคนขึ้นมา วันที่น่ารักที่จะนั่งแท็กซี่ บรรลัยหมดภาษาไทยของฉัน ไปที่ฮอร์ตันพาร์คนะครับ โอเค ลุยเลย อย่างนี้ตรงยาว มีทางลัดหน่อยนะครับ บางทีเราอาจ โอ้ย รถชนรถ ชนรถ นิดหน่อย ไม่เป็นไร เป็นแท็กซี่ใจเกเร ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปตามเส้นทางเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะไปเส้นทางที่มันมาบรรจบกันก็ได้ แล้วแต่สะดวก เอาที่สะดวกที่คิดว่าเร็ว โอเค ปลายทางอยู่หน้า เบรกเอียดปื๊ด โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจได้หนึ่งร้อยสี่เหรียญ เรายังไปกันต่อนะครับ ถือว่าเล่นให้เด็กๆดูแล้วกันว่ารอบนี้ เกมนี้ถือว่าเล่นได้เรื่อยๆนะครับเหมาะกับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ฆ่าเวลาเด็กๆก็เล่นเพลินๆได้ สวัสดีเชล่าแบดดี้นะครับจะไปไหนเนี่ยไปโรงพยาบาล โอ้โหแล้วเราดูเราถอยรถ บ้าบอนะจอจี้ ชีวิตจริงถ้าเกิดถอยรถแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่า หมาตาเรียกแน่ๆอ่ะ นั่นแหละตรงนั้นจอดปุ๊บ สวยงาม บางทีก็ขี้เกียจเสียเวลาไปอ้อมเหมือนกันนะ อ่ะตรงนั้นเป็นไงไม่ได้ดูแล้วสกอร์น่าจะ รถเราน่าจะห่วยเกินที่เขาจะขึ้น ตรงนี้เป็นไง โอ้โหแรงสูงๆทั้งนั้น สี่จุดสี่ อย่างนี้โอ้โห พวกนี้ยังเป็นพวกแบบประมาณอยากได้รถดีๆนะครับอ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ ไหวไหมไหว ขึ้นมาเลยลูกพี่แม่ ชื่ออะไรเนี่ยลิลลี่สวัสดีจ้า ไปไหนเนี่ย Industrial District โอเค เหมือนจะไปนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ไป น่าจะอยู่ไกลพอสมควร ตรงไปเลยเลี้ยวขวางหน้าฟ้าแบบนี้ดริฟดริฟโชว์ โชว์ดริฟไปหนึ่งที แล้วก็นู่นเลยโอ้โหแสดงว่าไกลพอสมควร เหมือนมีต้องข้ามสะพานด้วย ข้ามแม่น้ำกันเลยทีเดียว ยาวๆเลย เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเก็บเงินนะครับแล้วก็อาจจะ อนาคตอาจจะมีการอัปเดตรถอัปเกรดกันอีกทีหนึ่ง รถน่าจะแรงขึ้นแล้วก็สามารถที่จะรับคนที่มีเรทอัตรา ดาวสูงขึ้นกว่านี้นะครับโอ้โหไกลชิบเป่งอ่ะ ปลายทางตรงนั้นนั่นเองโอเคโอ้โหแรงไปโทษทีครับ เบรกแตกไปนิดนึง จอดตรงนี้อ่ะ ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ก็ อ่าโอเค ได้มาสองร้อยเจ็ดเหรียญครับผม ประมาณนี้แล้วกันใครชอบนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันในส่วนของ Awake ทั้ง YouTube Channel แล้วก็เพจ Facebook นะครับ Awake Game นั่นเองวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ